Mr.K สตูดิโอภูมิใจเสนอ Kokoda สมรภูมิเดือด หนังในปี สองพันหก ครับ ใครที่ชอบหนังสงคราม ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ออสเตรเลียเปิดสู่การลุกราน ชาวอเมริกัน พวกเขาล่องเรือกับเพิร์ลฮาร์เบอร์ ทหารญี่ปุ่น หนึ่งหมื่น นาย เดินทางเข้าเส้นทาง Kokoda เพื่อหาน้ำจืด ด้วยการบัญชาการของผู้พันคนใหม่ พวกเราเข้าสู่หมู่บ้านอิซุราวะเส้นทาง Kokoda ที่นั่นพวกเราจะได้เตรียมอาหารได้หลับนอน และได้หลบภัย พวกเราอยู่ที่นี่มาสองอาทิตย์แล้ว เรารู้มาว่ากองทัพของออสเตรเลียจะมาที่นี่ กองทัพ ไอ อาร์ เอฟ แต่พวกเราก็เป็นแค่ทหารอาสา ไม่มีการฝึกไม่มีประสบการณ์ในการรบ พวกทหารที่กำลังเดินเท้าผ่านโคลนตม เพื่อกลับไปยังฐาน รวมทั้งคนเจ็บด้วย โดยชาวพื้นเมืองจะช่วยแบกคนเจ็บกลับไปยังฐานเพื่อจะรักษา แจ็คที่เป็นทหารอาสาเหมือนกัน เขาออกรบและติดต่อน้องชายของเขาไม่ได้ แจ็คจึงวิ่งไปทั่วเพื่อหาน้องชายตัวเอง จนมาเจอน้องชายที่นอนเจ็บอยู่ในเปล โดยพวกชาวเมืองแบกเขาออกมาจากป่า พอแจ็คเปิดดูแผลของน้องชาย เขาก็ได้เจองูในท้องเต็มไปหมด สรุปก็คือแจ็คฝันไป เขาได้ฝันร้าย น้องชายก็ได้มาปลุกเขา ส่วนคนนี้ชื่อเลน เป็นคนควบคุมหมู่ สามสิบเก้า นี้ เขาได้สั่งให้น้องชายแจ็คไปเตรียมอาวุธปืน พวกเราจะออกไปตั้งแนวรับคืนนี้ ส่วนแจ็คก็ไปหาหมอเพื่อจะเตรียมยา เขาได้เข้าไปคุยกับหมอ และหมอก็ได้บอกไปว่า เขาไม่มีอะไรจะให้นาย ไม่มียาแก้โรคบิด ที่นี่ไม่มีอะไรหยุดมาลาเรียได้ ไม่มีมอร์ฟีน ไม่มีผ้าห่ม ไม่มีเต็นท์ ไม่มีอะไรให้นาย มูแลนได้สั่งให้ทุกคนเช็คอาวุธภายในหนึ่งชั่วโมง เราจะออกเดินทางเข้าไปในป่า เพื่อตั้งแนวรับกัน ทุกคนเช็คอาวุธเตรียมพร้อมเดินทาง ทุกคนจึงออกเดินทางกัน แต่ก่อนออกเดินทางก็มีทหารรายหนึ่งได้ถามมูแลนไปว่า มีข่าวทหาร ไอ อาร์ เอฟ บ้างไหมครับ ที่จะมาช่วยพวกเรา มูแลนก็ได้ตอบไปว่า พวกเขาจะมาพรุ่งนี้ เมื่อนายกลับมาที่นี่จะมีทุกอย่างพร้อมให้ทุกคน พวกเขาจึงได้ออกเดินทาง จนมาเจอกลุ่มผู้บาดเจ็บ โดยมีชาวเมืองช่วยแบกพวกบาดเจ็บลงมาจากเขา มูแลนได้กำชับกับทุกคนไปว่า ห้ามสูบบุหรี่ระหว่างเดินทาง และก็ห้ามคุยกันด้วย จนพวกเขาเดินทางมาถึงจุดตั้งรับแนวรบ ทุกคนเตรียมพร้อมปืนกระสุนทั้งหมด พวกเขาต้องนั่งรอแบบนี้ไปอีกนาน มูแลนใช้กล้องส่องดู ก็เห็นพวกทหารญี่ปุ่นกำลังเดินอยู่ ส่วนด้านหลังของมูแลนก็มีทหารญี่ปุ่นซ่อนตัวอยู่ มันเดินตรงมาที่เขา ใช้มีดปาดคอมูแลน จนเลือดพุ่งกระฉูด แล้วก็เกิดการยิงปะทะกันเกิดขึ้น ทั้งปืนทั้งระเบิดเต็มไปหมด คนที่อยู่กับมูแลนและเห็นเขาโดนปาดคอ ก็เกิดความกลัวขึ้น เขาจึงคลานหลบหนีไป ปล่อยให้เพื่อนๆยิงต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นจนพวกเขาต้านไม่ไหวจึงต้องล่าถอยทหารที่ชื่อบูได้บอกกับทุกคนให้หนีไปก่อนเขาจะคุ้มกันให้จนพวกเขาหนีออกมาได้แต่ทหารรายหนึ่งก็ถูกยิงที่ขาได้รับบาดเจ็บเดินไม่ค่อยถนัดตอนนี้พวกเขาได้ลงทางแล้วเพราะหนีแบบไม่คิดถึงทางกับฐานตัดฉากมายังทหารที่หนีมาคนเดียว เขาได้เข้าไปซ่อนใต้ขอนไม้จนทหารญี่ปุ่นเดินผ่านมาแต่พวกมันก็มองไม่เห็นเขาจนพวกมันเดินผ่านกันไปจนหมด เขาจึงออกมาจากขอนไม้แต่กลับเจอทหารญี่ปุ่นรายหนึ่งมันใช้มีดจี้ไปที่หัวของเขาแล้วแทงเข้าตาจนทหารนายนั้นตายคาที่ทุกคนจึงลงมติให้แจ็คเป็นคนคุมทีมคนใหม่แทนหมูแลนเขาจึงตัดสินใจกลับไปช่วยบูที่คุ้มกันพวกเขาอยู่โดยมีทหารคาโก้ไปด้วยและให้ทุกคนรออยู่ที่นี่พวกเขาทั้งคู่ก็ได้มาถึง จนมาเห็นบูถูกพวกญี่ปุ่นจับมัดติดกับต้นไม้แล้วใช้ปลายมีดแทงไปหลายครั้งจนเขาโดนถูกตัดหัวหลังจากฆ่าบูเสร็จพวกญี่ปุ่นก็ได้ออกเดินทางต่อส่วนแจ็คกับดาโก้ก็ได้ถอยออกมา จนมีคนในกลุ่มวิ่งมาหาพวกเขาและบอกกับแจ็คไปว่า เราโดนตัดขาดสี่หมวดกลับไปยังอิซูราวะไปแล้ว ก่อนที่เขาจะโดนยิงเข้าที่หัวเต็มๆ โดยพวกเขาได้ถูกโจมตีต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดจนพวกเขารอดมาได้ทั้งคู่จึงออกตามหากลุ่มของตัวเองพวกเขาได้หยุดพักจนพวกเขาได้หลับไป ตอนเช้าก็ได้ยินเสียงระเบิดมีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นพวกแจ็คจึงออกเดินทางตามลำธารจนไปเจอพวกตัวเองแจ็คก็ได้บอกข่าวร้ายกับทุกคนไปว่า บูถูกพวกมันฆ่าตายโดยโดนตัดหัวไปแล้วพวกเขาจึงเตรียมเช็คอาวุธกินข้าวเพื่อออกเดินทางกลับฐานให้ได้แจ็คได้บอกกับทุกคนไปว่าเราจะเดินทางลัดไปยังฐานอิสุราวะให้ได้ คาโก้ได้บอกไปว่าแซมคนที่โดนยิงขาเขาจะเป็นตัวถ่วงเรา น้องชายของแจ็คจึงบอกไว้ว่า เราจะพาเขากลับไปให้ได้ถ้าเขาเดินไม่ได้เราจะทำเปหามเขาออกไปพวกเขาได้ออกเดินทางในสภาพอากาศป่าดิบชื้นจนทำให้แซมล่าช้ากว่าเพื่อนแต่เขาก็ยังพยายามจะตามเพื่อนให้ทัน คาโก้ได้คุยกับแจ็คว่าตอนนี้เราช้ามากแซมตายเราก็จะตายไปด้วย ตอนนี้แซมเริ่มอาการหนัก เขาเริ่มเดินยากขึ้นจึงต้องมีคนพยุงเขาเขาถึงจะเดินได้พอตกดึกพวกเขาก็ได้พักผ่อนกันพอทุกคนหลับแซมจึงขยับออกมาจากกลุ่ม เพราะไม่อยากเป็นตัวถ่วงของเพื่อนตอนเช้าทุกคนก็ได้ตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้เจอแซมแล้วเห็นแค่สัมภาระของเขา ทุกคนก็ได้เข้าใจแล้วว่าแซมคงหนีไปแล้วเพราะเขาไม่อยากเป็นตัวถ่วงของเราพวกแจ็คจึงออกเดินทางต่อ จนน้องชายของแจ็คเห็นคนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เขาคิดว่าแซมนั่งรออยู่เขาจึงเดินเข้าไปจนโดนซุ่มยิงมันเป็นทหารญี่ปุ่นปลอมตัวมาเป็นพวกเรา พวกคาโกสามารถจัดการพวกซุ่มยิงได้ น้องชายของแจ็คโดนยิงที่ท้องเขาบาดเจ็บหนักจนเดินไม่ได้ทุกคนทำแผลให้เขาและทำเปหามเพื่อออกจากที่นี่ พวกเขาเดินออกมาจนมาเจอคลองน้ำปัญหาก็คือเราจะผ่านตรงนี้ไปได้ยังไงแต่ทุกคนก็ไม่มีทางเลือกทุกคนจึงตัดสินใจลงไปในน้ำจนพวกเขาก็สามารถผ่านมันมาได้แจ็คจึงสั่งให้ทหารรายหนึ่งนำพวกเขาไปก่อนภายในยี่สิบนาที แล้วพวกเราจะตามไปแจ็คได้นั่งรอยี่สิบนาที แล้วพวกเขาก็ได้ออกเดินทางต่อทหารรายนั้นก็กลับมาพอดี พวกเขาได้ไปเจอกระท่อมของชาวพื้นเมืองโดยไม่มีใครอยู่ ทุกคนได้มาพักผ่อนกันคาโก้จึงได้สั่งให้ทหารสองนายออกไปหาของกินข้างนอก คาโก้ได้คุยกับแจ็คว่าเขาตายแน่บาดเจ็บแบบนี้เขาไปไม่ถึงฐานแน่ แจ็คได้บอกไปว่าจะยังไงก็ตามเราจะไม่ทิ้งเขาทหารสองนายก็ได้มาหาอาหารในป่ากล้วยก็ได้มาเจอศพชาวพื้นเมืองที่โดนฆ่าทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูกน้องชายของแจ็คได้บอกไปว่าทิ้งเขาไว้ที่นี่นายสั่งใครกลับมาช่วยฉันก็ได้ แต่แจ็คก็ไม่ยอม พวกเราจะไปพร้อมกัน สุดท้ายนายทหารรายหนึ่งจึงขออยู่กับน้องชายของแจ็คเพื่อดูแลเขาแต่แจ็คก็ปฏิเสธไป จนพวกเขาได้นั่งคุยกัน สุดท้ายแล้วแจ็คก็ได้ตกลงไว้ว่าจะให้น้องชายเขารออยู่ที่นี่กับทหารรายหนึ่ง ส่วนพวกแจ็คและอีกสองคนก็จะกลับไปที่ฐานอิซูลาวาแล้วให้คนอื่นมาช่วยเขา ทั้งสามคนได้ออกเดินทางจนทำให้รองเท้าของแจ็คขาดเขาได้ออกเดินทางเปล่าในสภาพป่าแบบนี้จนเท้าของเขาเป็นแผลไปหมดคาโก้ได้เห็นแผลที่เท้าของแจ็ค และบอกกับเขาไว้ว่าถ้านายถ่วงเวลาเราแล้วก็ฉันจะฆ่านายแน่ โดยทางลัดของพวกเขาก็คือการปีนขึ้นเขาไป เพื่อจะได้ไปให้เร็วที่สุดพอตกดึกพวกเขาก็ได้นอนพักผ่อน ทหารญี่ปุ่นก็ได้เดินผ่านพวกเขาไป พวกมันตั้งแคมป์อยู่ใกล้พวกเขา แจ็คได้บอกให้หนีออกจากที่นี่แต่เหมือนคาโก้อยากจะจัดการพวกญี่ปุ่น คาโก้จึงได้เข้าไปในแคมป์พวกมันและจัดการแทงคอทหารญี่ปุ่นไปหนึ่งคน แจ็คเห็นอย่างนั้น จึงขว้างระเบิดใส่ในแคมป์แล้วยิงต่อสู้กัน แล้วทั้งสามคนก็วิ่งหนีออกมาได้จนพวกเขาหนีจนมาถึงลำธารแจ็คกับคาโก้ก็ได้ทะเลาะกันถึงเรื่องเมื่อคืนที่คาโก้จะทำให้พวกเราตายกันหมดจนมีทหารผ่านมาและแวะเข้ามาช่วยพวกเขาสามคนเอาไว้ได้แจ็คได้บอกไปว่าเราตกค้างอยู่สองคนต้องกลับไปช่วยพวกเขา นายทหารจึงบอกไปว่าคนพื้นเมืองขนคนเจ็บมาทั้งวัน อาจจะมีคนของนายก็ได้พวกแจ็คมาถึงที่ฐานแจ็คได้เดินหาน้องชายไปทั่วแต่ก็ไม่เจออยู่ดี ตัดฉากมายังกระท่อมที่ทั้งสองคนอยู่ข้างใน ทั้งคู่ได้ยินเสียงพวกญี่ปุ่นเข้ามาในกระท่อมอีกหลังหนึ่งทหารรายหนึ่งจึงยิงล่อพวกมันไปอีกทางเพื่อตามเขาไปจะได้ไม่เข้าไปในกระท่อมเขาวิ่งมาซ่อนแต่สุดท้ายทหารญี่ปุ่นก็มาเจอเขาและเขาก็โดนถล่มยิงไม่ยั้ง ส่วนน้องชายของแจ็คก็นอนอยู่ในกระท่อม ก็เห็นมีคนกำลังเดินเข้ามาในกระท่อม สรุปก็เป็นคนพื้นเมือง เพื่อจะมาช่วยเขาหามเขาออกจากที่นี่ ตัดฉากมายังแจ็ค เขาหาน้องชายไม่เจอ น่าจะหมดหวังแล้ว มีทหารคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาในแคมป์ แย่แล้วถ้าไม่มีใครไปช่วย พวกเขาตายแน่ พวกทหารที่บาดเจ็บก็ได้พากันไปหยิบปืน และได้ไปต่อสู้กับทหารญี่ปุ่น รวมทั้งกลุ่มของแจ็คด้วย ตอนนี้พวกเขาก็มาถึงจุดตั้งรับทหารญี่ปุ่น พวกเขาได้เตรียมอาวุธให้พร้อม พวกญี่ปุ่นบุกคืนนี้แน่นอน พวกแจ็คกับกลุ่ม ไอ อาร์ เอฟ ต้องต่อสู้ร่วมกัน พอตกดึก พวกเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดเสียงโห่ร้องของทหารญี่ปุ่นเต็มป่าไปหมด เสียงก็ได้เงียบลงไปได้สักพัก พวกทหารญี่ปุ่นก็โผล่ออกมาจากป่า วิ่งใส่พวกเขา และเปิดฉากยิงกันทั้งปืนทั้งระเบิดใส่กันไม่ยั้ง จนทำให้คนของแจ็คคนหนึ่งโดนยิงตายไปหนึ่งคน สุดท้ายพวกเขาก็สามารถจัดการพวกญี่ปุ่นได้หมด พอรุ่งเช้า แจ็คก็ได้เดินทางหาน้องชายต่ออีกครั้งหนึ่ง จนแจ็คมาเจอเขาโดยชาวพื้นเมืองได้แบกเขาออกมาจากป่า และน้องชายของแจ็คก็ปลอดภัย ก็จบไปแล้วนะครับกับการสปอยหนัง Kokoda สมรภูมิเดือดในปี สองพันหก ครับ ในส่วนไหนที่ผิดพลาดหรือข้ามหัวข้อไหนไป ผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ